สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะหัวข้อม้วนๆก่อนนะคะดูดอกไม้สวยๆนะคะ ค่ะคอสมอสสวยมากเลยนะคะตีโอ้โหไม่ถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ ที่องค์ปู่จำลองนะสวยมากๆบ้าไปเดี๋ยวเราจะไปดูช่าง โคกเนาะ ว่าเมื่อคืนนี้เขาทำไปถึงไหนแล้วนะคะซีเนาะ ก็เราก็จะบิ้วบิ้วก่อนที่จะไปนครพนมนะคะอุ้ยสวยมากเลยนะคะปี ว้าว นะ นี่นะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะไปเราไปบิ้วว่าช่างโคก ทำโครงเหล็กอ่าทำถ้ำเนาะ ไปถึงไหนแล้วนะคะอีตีก็นี่นะคะ อ่านี่นะคะ อู้นี่นะคะผลงานของสวที่ลุงอ่าสอนเรานะคะการอ่ายกเต้นมาผูกเต้นแบบไหนอะไรเนี้ยก็ยังดีนะคะยังเก่ง <laughs> ยังเก่งทำได้นะคะนี่ค่ะสวนะคะนี่นะคะ อ่า อู้ ทำไมมันสลับซับซ้อนอย่างนี้นะคะตี นี่เลยนะ จินตนาการโครงสร้าง อ่าแม่ย่าช่อแก้วจำปานะคะโอ้นี่นะคะ แบบ นี่คือฐานนะคะฐาน ฐาน ถ้ำอันนี้ข้างบนนี่ก็จะเป็นถ้ำหรือเปล่านะคะแล้วก็มีแม่ย่าโผล่ออกจากถ้ำนี่นะคะป้าแถวบ้านก็มองทะลุอยู่นะอ๋อ อ่าโผล่อ่า โผล่ออกมาจากถ้ำแล้วก็โค้งโค้งโค้งมานี่นะคะตีแล้วก็โค้งมาแล้วก็ขึ้นผงานี่นะคะแล้วก็จะหันหน้าไปทางองค์ปู่นะคะตีโอ้ไอ้นี่ก็คงจะเป็นก้อนเมฆนะแต่ป้าแถวบ้านเดาไม่ผิดนะนี่ก็จะเป็นก้อนเมฆ นะหรือจะเป็นอ่าก้อนอ่าหินเนาะนี่ก็คือเป็นก้อนหินแน่ๆเลยนะคะตีโอ้ ป้าแถวบ้านก็จินตนาการได้รู้นะคะโอ้ยวันนี้เขาคงใส่อ่า อะไรอะที่อ่าแบบนี้เนาะ ก็เรียกอะไรนะตะแกรงก่อนก่อนที่จะปั้นแบบนี้เนาะใส่ให้มันรอบๆแล้วก็โปะด้วย ปูน ทรายนะคะนี่นะคะป้าไทยบ้านจินตนาการไปก่อนแล้วอืมนี่นะโผล่มาจากถ้ำ นี่ก็คือ อ่าโครงสร้าง แม่ย่าช่อแก้ว จำปาดงนะ นี่นะ ว้าวนี่นะ ก็วันนี้ก็ช่างก็มีร่ม ร่มที่เต็นท์นะคะ นี่นะคะ เต็นท์ที่เราสวช่วยกัน แบกออกมาเนาะนี่นะคะ โอ้นี่นะคะ เอฟ ซี ก็ช่างโคกเนี่ยเก่งมากเลยนะเมื่อคืนเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันถึง กี่โมงนะคะแต่รู้รู้ว่า มันใกล้เสร็จแล้วนะวันนี้สงสัยเขาก็ คงจะ ใส่ลวดไอ้นี่นะป้าชาวบ้านก็เรียกไม่ถูกนะ นี่นะจะใส่ลวดแกงแบบนี้นะรอบนะรอบข้างบน แล้วก็อ่า โปะโปะด้วยปูนนะคะแล้วก็มาทำตัวทีหลังก็ประมาณนั้นนะป้าชาวบ้าน เดาเอานะคะเออไม่ได้เดาอ่ะมองก็รู้เนาะ โอ้ นี่นะช่าง นี่นะ นะอย่างนี้ เราไม่เคยเรียนรู้เราจะมาปั้นได้ไงเนาะมันปั้นไม่ได้เนาะ เอฟ ซี มันต้องมีพื้นฐาน <laughs> นี่นะคะ เอฟ ซี อ่าสวยมากๆตรงนี้ก็เป็นต้นบักค้อที่จินตนาการเนาะอืมว่าอ่าอีกหน่อย ป้าเขาบอกว่าเขาจะทำอ่า รอบต้นบักค้ออีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ เอฟ ซี เนาะนี่นะคะบักค้อก็มีตำนานนะคะ เอฟ ซี เนาะ ตำนานเล่ากันมาแล้วก็เราไม่น่าเชื่อเนาะก็นี่นะ ว้าวว้าวว้าวเนี่ย มองมองมึง เอฟ ซี บางคนก็จะมองออกนะ บางคนก็จะมองไม่ออกนะคะเนาะว่าอ่าแบบไหนแบบไหนเนาะเพราะมันมองผ่านกล้องนะคะแต่พวกเรามองผ่านกล้องเราก็จะรู้เนาะ อืมนี่นะคะ ได้นะคะ เอฟ ซี ไปเดี๋ยวเราก็จะไปอ่ารอ รอรอรอ ป้าอยู่ที่ครัวนะไปรออยู่ที่ครัวก่อนนะคะ เอฟ ซี ก่อนก่อนออกจะเดินทางนะคะบิ้วขอบิ้วก่อนนะก็วันนี้ ป้าดาไปวัด ไปวัด <laughs> นี่นะ
นี่แต่งตัวไปไหนนี่
เดินทาง
นี่แต่งตัวไปไหนนี่
เดินทาง อ่ะนี่ค่ะติ
คุณพุทธนะเนี่ย
อืมคุณคุณ ก่อนก่อนจะไปขอสักคลิปบิวบิว นะนี่นะคะ
อันนี้
ไป
อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะไปไหนเนี่ย
โอ้ เออ เขาเรียกเราเราก็
ยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
เออเขาเรียกเราเราก็ขึ้นรถไปเลย
อ๋อ อ๋อถ้าเขาเรียกก็จะขึ้นรถกระโดดขึ้นรถเลยใช่ไหม
เออ เออใช่
อ้าว ต้องมีความพร้อมเนาะ
อ่า ใช่
เออเอา
ถ้าเขา อ่ะไปอ่าเราก็อยู่เออ โอ้เวลานี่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 
อุ้ยสวยจังเลย
บา
ดอกดอกดอก
ส
ดอกกล้วยไม้สวยจังเลยสี
ไอ้นี่สีสีแดงสีสีสีแดงเลือดเนาะใช่ไหม
สีแดง สีแดงเลือดหมู
เออบาส
เขาเรียกว่าบานบานเย็น
โอ้นะฮะ
นั่นไงเหมือนไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ
นะ
เออ
สวยมากเลยเนาะ ไป
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหไป โอ้โห
ปาดนี่ไง
นี่พวงคาม
โอ้ยพวงคำพวงคำ เดี๋ยวเดี๋ยว หมายแต่ใหญ่ โอ้โหพวงคำสวยมากเลยทุกคน
โอ้ ถึงเราถึงถึงมันจะร้อนก็ยังมีความสวยความงามซ่อนอยู่ในสวนหย่อมเนาะ
เออ ใช่ สวยงามมากเลยทุกคน
โอ้เนี่ยนะคะก็
เอ้ย
ฝีมือนี่นะถ้าไม่ได้พี่แอนลากขี้งัวขี้ควายมาใส่มันก็จะไม่
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะ
โอ้จริงๆเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็
แต่เราก็ช่วยกันนั่นแหละเนาะเออ
คอนสมอสถ้าไม่ได้ทุกคนก็ไม่สวยนะทุกคน
ใช่ใช่ ว้ายพี่แอน
อุ้ยอะไรอีก
พริกมันแพงนะเก็บเอาไปกิน
โอ้ยพริกมันแพงโอ้พริกเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม
ว้าเก็บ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  เก็บเก็บ
เฮ้ย
เก็บเก็บเนี่ยนะ
โอ้
มีทั้งดอกไม้มีทั้งพริก
ฮะ เดี๋ยวไปมันสุกไว้ให้มันสุกป้า โอ้ยยายเจ๊
อ่า อ่า
โอ้
ไปเราก็ เดินเดินไป ทำภารกิจของเราก่อนนะ นี่นะ เฟื่องฟ้าสวยมากเลยนะสีนี้เป็นสีที่ชอบนะป้าแถวบ้านยิ่งอายุเยอะยิ่งชอบ สิ่งที่มันอ่าเป็นแป่นนะแดงๆนะโอ้สวยมากเลยนะคะตี สวยมากเลย นะตีปะ สีชมพูนี่ก็สวยนะ บาสนี่นะเขาบอกว่า เนี่ยสวยมากเลยนะคะ บ้านเราก็เรียกเฟื่องฟ้านะคะเนาะนี่นะ ก็ ตามภาษาก็เรียกเฟื่องฟ้าแต่บ้านป้าชาวบ้านเรียกดอกกระดาษเนาะ ดอกกระดาษ อ่ะ นี่นะสวยมาก นี่ค่ะ อ่านี่นะคะไป เดี๋ยวเราก็จะรีบ ไปตรงนู้นเกิดอะไรขึ้น ไป โอ้ น้ำมนต์จะไปโรงเรียนนะ ใครไปส่งเนาะน้ำมนต์ไปโรงเรียน ใครไปส่ง โอ้ ปุไปส่งน้ำมนต์
ปกติย่าต้องไปด้วยนะ
ไป สวยมากพระอาทิตย์ อ่านี่ฮะ โอ้ยเสือ คอสมอสบานเต็มทุ่งเลย
ยังยังยังเสือยังไม่ไปเสือยังไม่ไป
เสือเป็นจอม entertain อยู่แล้ว
โอ้วันนี้เสือใส่หล่อป้าไทยบ้านก็ใส่ชุดสวย
entertain entertain
เออเราลุ้นกันนะว่าใครจะไป
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ